นักฆ่าหน้าหล่อได้รับมอบหมายให้มาจัดการมาโก เพื่อที่จะเอาหัวใจของชายหนุ่มไปทำบางอย่าง เขาตามไล่ล่ามาโกจนติดใจ และได้จัดการทำบางอย่างที่ทำให้ผู้จ้างวานไม่พอใจ เรื่องวิวาทครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้น เทพบุตรล่านรก ให้เสียงภาษาไทยโดยเนรมิต เสียงวิทยุเปิดเพลงดังขึ้น พระเอกถูกมัดอยู่ในโกดังร้างแห่งหนึ่ง เหล่าแก๊งลักพาตัว พูดคุยโทรศัพท์อย่างสบายอารมณ์ ถามถึงค่าตัวของพระเอกที่เขาจับตัวมาได้ คาดว่าจะได้เงินเยอะ เพราะทั้งตัวพระเอกมีแต่ของแบรนด์เนม เมื่อคุยโทรศัพท์เสร็จ พระเอกก็เดินดุ่มๆเข้ามา ใช้ขวานจามทั้งสองคนจนสิ้นใจ แก๊งลักพาตัวที่เหลือจะมาหาพระเอกพาตัวไป แต่กลับเห็นศพของคนทั้งสอง นอนเรียงรายจึงทำท่าจะหนี ประตูถูกปิดลงขังพวกเขาเอาไว้ได้ทัน ต่างสาดกระสุนมั่วไปหมดเพราะกลัวตาย พระเอกจัดการลูกน้องทั้งสองคนของเขา เหลือเพียงเขาเพียงคนเดียว เพราะมีอดีตที่แค้นใจกัน พระเอกจึงจัดการชายหัวหน้าอีกคน เขาค่อยๆไล่ยิงทีละนัด แต่ชายหัวหน้าไม่สิ้นใจสักที พระเอกเริ่มที่จะซาดิส เขาค่อยๆทรมานชายหัวหน้าแก๊ง ท่ามกลางเสียงร้องโหยหวน ภาพตัดมาที่สนามมวยแห่งหนึ่ง ต่างพากันโห่ร้องเชียร์นักมวยที่ตัวเองชอบ โดยที่พระเอกก็เข้ามาดูด้วย เมื่อได้ผู้ชนะเขามารับเงิน แต่พบว่ามันน้อยมากทำให้เขาไม่พอใจ มาโกที่เย่อหยิ่งหยิบเงินมาเพิ่มว่าครั้งหน้าเขาต้องได้มากกว่านี้ ก่อนที่จะเดินกลับออกไป ฝนตกหนักที่ข้างนอก เขารีบวิ่งผ่าสายฝนกลับมาที่บ้าน มาโกยืนมองแม่ที่นอนป่วยอยู่ มาโก้ที่มีแผลเต็มหน้าไปหมดหาอะไรกินระหว่างมองแม่ของเขา รุ่งเช้ามาโกมาที่บ้านเด็กกำพร้า คุณลุงถามเขาว่าแม่เป็นยังไงบ้าง วันนี้มาตามหาเรื่องพ่อหรอ มาโกว่ามีข่าวอะไรไหม เขาให้เงินชายคนนั้นเพื่อที่จะใช้จ้างวานให้ไปตามหาพ่อ เพราะแม่ของเขาต้องการที่จะผ่าตัด มาโกวางเงินและเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร เขาเข้ามาที่บาร์แห่งหนึ่ง และใช้เงินเล่นพนันบอล มาโกนั่งดื่มในบาร์ มีชายคนหนึ่งเข้ามาเลี้ยงเหล้าเขา เขาไปดูมาโกชกและชนะไปด้วย ทำให้ได้เงินจากการพนันก้อนใหญ่ คุยกันไปมา เขาชวนให้มาโก้ไปปล้นด้วยกัน แค่แบ่งหน้าที่ให้มาโก้เล็กน้อย เพื่อที่จะให้เงินมาโก้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาทำได้ มาโก้เก็บเรื่องนี้กลับไปคิด พนันบอลที่เล่นได้ เขาก็แพ้ซะยับ จนชวดเงินทั้งหมด สุดท้ายเขาก็รับงานที่ต้องปล้นเงิน เพื่อที่จะเข้าไปตัดไฟให้พรรคพวกเข้าไปปล้น ส่วนเขาต้องมาเป็นตัวล่อให้ยามตามเขาไป แต่เขากลับถูกตลบหลัง ชายฉกรรจ์สิบกว่าคนอาวุธครบมือพุ่งเข้ามารุมทำร้ายมาโก แต่เพราะฝีมือที่มีทำให้มาโกสู้พวกเขาได้ ก่อนจะรีบวิ่งหนีออกไป จึงถูกผู้หญิงคนหนึ่งขับรถชน เพราะไม่ทันเห็นที่มาโกวิ่งมา เธอพาเขามาที่โรงพยาบาล หมอตรวจเช็คร่างกายให้มาโก หญิงสาวเดินเข้ามาบอกผลตรวจเขาว่าผลตรวจปกติดี และยังให้ค่าทำขวัญมาโกมาด้วย เธอชวนเขาคุยแม้ว่ามาโกจะกระอักกระอ่วน เขารับค่าทำขวัญและเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร ระหว่างนั้นมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา มาโกรีบมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า คุณลุงคืนเงินให้กับมาโก เขาว่าพ่อของมาโกกำลังจะมาหาเขาในเร็วๆนี้ รถคันหนึ่งขับเข้ามาจอด ชายฐานะดีเดินลงมาจากรถ โดยมีพระเอกนั่งจับตาดูอยู่ก่อนแล้ว ชายคนนั้นเดินเข้ามาในบ้านของมาโก เขาทักทายมาโกที่สภาพดูไม่จืดเต็มที เขาว่าพ่อของมาโกไม่สบาย เขาเลยมาแทน แต่ระหว่างนั้นชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาเพื่อนำเอกสารมาให้ เขาให้มาโกบินไปที่เกาหลี และจะให้หญิงสาวที่มาด้วยกันดูแลแม่ให้เขาแทน เพราะว่าพ่อของเขากำลังป่วยหนัก เรื่องการผ่าตัด พ่อของเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้เองให้รีบไป พ่อเขาอยากจะเจอเขาจริงๆ กังนำเรื่องนี้ส่งไปยังฮาน ว่ากำลังจะพาตัวมาโก้ไป พร้อมกับบอกเที่ยวบินต่างๆ โดยปั้นเรื่องว่าจะพามาโก้ไปหาพ่อ ฮานตอบรับทุกอย่างและรอเวลา เขาหันมาทักทายพ่อที่นอนป่วยอยู่ว่าให้อดทนหน่อย พวกเขาออกจากฟิลิปปินส์แล้ว ลูกชายคนสุดท้องที่พ่อห่วงกำลังจะมาแล้ว อย่าเพิ่งจากโลกนี้ไป รอให้มาโก้มาถึงก่อน กังพามาโก้ขึ้นเครื่อง โดยมีพระเอกติดตามมาในไฟล์บินด้วย มาโกที่นอนไม่หลับนั่งดูจอบนเครื่อง จู่ๆพระเอกก็เดินมาหาเพื่อชวนเขาคุย เขาบอกมาโกว่าสงสัยสินะว่าเขาเป็นใคร คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อน รู้ตัวไหมว่ากำลังจะไปที่เกาหลี เมื่อไปถึงที่นั่นให้พยายามพูดแต่ภาษาอังกฤษ เพราะคนเกาหลีชอบคนอังกฤษมาก พระเอกพูดพล่ามไปเรื่อยจนมาโก้งง เขาถามพระเอกว่าพระเอกเป็นใคร พระเอกว่าเขาเป็นเพื่อน แต่อาจจะเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในชาตินี้ คำพูดของพระเอกทำมาโก้หงุดหงิด พระเอกว่าลองคิดดูดีๆ มันไม่แปลกหรอ บินไปอีกประเทศเลย ทั้งเครื่องบินทั้งวีซ่าพร้อม ไม่คิดว่าแปลกหรือไง เขาพูดด้วยท่าทีขบขันจนมาโก้คิดว่าเขาบ้า เมื่อเครื่องลงจอด กังก็พามาโก้เดินลงมา กังโทรติดต่อกับยุนจู หญิงสาวที่เคยขับรถชนมาโก ซึ่งพวกเขาวางแผนมาตั้งแต่แรก มาโกถูกพาตัวขึ้นรถไป พระเอกที่เดินออกมามองตามรถคันนั้น กายองนั่งคุยกับยุนจูเรื่องมาโก เธอดูรูปของมาโกเรียกเขาว่าพี่ชาย เหมือนจะมีบางอย่างระหว่างทั้งคู่ ก่อนที่กายองจะขอตัวไปเรียน รถขับพามาโก้ไปตามทาง ฮานและลูกน้องมายืนเรียงกันที่ทุ่งกว้าง เพื่อรอใครสักคน ชายสองคนถูกซ้อมอย่างหนัก และโดนจับตัวมา เขาเอารูปที่ทั้งคู่ชื่นมื่นกับผู้หญิงออกมาให้ดู ในสังคมพวกเขามีอำนาจและเกียรติ เพราะทั้งคู่เล่นงานฮัน จนมีข่าวลือแย่ๆออกไป นั่นทำให้ฮันโกรธ พวกเขาร้องขอชีวิตทันที ฮานที่ไม่คิดจะปราณีใช้ปืนจ่อยิงทั้งคู่ แม้พวกเขาจะร้องขอชีวิตแต่ฮานก็ไม่ยอม และปล่อยภาพทั้งคู่ว่อนเน็ตไปแล้ว ไม่มีใครสนใจจะตามหาทั้งคู่แน่นอน เขาจัดการทั้งคู่อย่างโหดเหี้ยม เมื่อจัดการทั้งคู่เสร็จ ลูกน้องก็มาจัดการเคลียร์ศพของทั้งคู่ มาโกที่นั่งไม่พูดจาแม้จะถูกตั้งคำถาม จนคนขับรถหงุดหงิด กังเตือนให้เขาเงียบขณะที่ขับรถอยู่นั้น พระเอกก็ขับรถตามมาประชิดข้างๆรถของมาโก กิริยากวนตีนของพระเอกทำคนขับรถโมโห และตะโกนต่อว่าเขา พระเอกไม่พูดเยอะ หยิบปืนขึ้นมายิงคนขับ จนรถเซแหกโค้ง พระเอกตามเข้ามายิงทุกคน เหลือเพียงมาโกเท่านั้น เขาโทรท้าทายฮาน ฮานรีบสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม มาโกตั้งสติได้ค่อยๆลืมตาลุกออกมาจากรถ รอบตัวเขาทุกคนถูกยิงตายกันหมด เหลือเพียงมาโกเท่านั้น เมื่อเดินออกมาก็เจอพระเอกอ่านหนังสือรออยู่ เขาทักทายมาโกและหยิบปืนออกมา บอกมาโกว่าไม่ต้องกลัวให้ทำตัวชิวๆ ถ้าคิดจะหนีไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก มาโกว่าทำแบบนี้กับเขาทำไม พระเอกว่ามาโกจะรู้เองเมื่อถึงเวลาที่ต้องตาย เขาบอกไปแล้วบนเครื่องไงว่ามาโกมาที่นี่เพื่อที่จะตาย มาโกที่ได้ฟังตอบกลับว่าเขานั่นแหละ ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีพระเอกไป พระเอกที่ยิงไล่หลังเขาแต่เหมือนยิงเล่นเสียมากกว่า มาโกวิ่งหนีไปตามถนน พระเอกจึงขับรถตาม มาโกตัดสินใจกระโดดลงจากสะพาน พระเอกที่เห็นแบบนั้นตามล่าไม่เลิก เขากระโดดสะพานตามมาโก้ลงไป มาโกที่รู้สึกกลัวเป็นครั้งแรก วิ่งหนีสุดชีวิตแต่ก็ถูกพระเอกวิ่งไล่ล่าพร้อมกับหัวเราะไปด้วย แต่ขณะที่ฝนตกลงมา พระเอกที่โดนฝนไม่ได้หยุดวิ่งในทันที เพราะเขากระหม่อมบาง จึงไม่สามารถที่จะวิ่งตามมาโกไปได้ เขารีบส่องกระจกเช็คความหล่อของตัวเอง หมายมั่นว่าถ้าฝนหยุดจะไปตามหามาโก้ต่อ หันมารายงานพ่อของเขาว่าคงจะเจอฝูงไฮยีนาซะแล้ว เขาถูกเรียกเงินสิบล้าน ค่าตัวของมาโกทำให้ฮันหงุดหงิด และจะออกไปตามหาตัวของมาโก้เอง มาโกเดินหลงเข้ามาในเมืองไม่รู้จักหนทาง เขาใช้บัตรโทรศัพท์โทรหายุนจูเพื่อให้เธอช่วย โดยที่ไม่รู้สักนิดว่าเขาขอให้ช่วยผิดคน เขาโทรหาคุณลุงอีกคน เล่าถึงสถานการณ์ที่เจอ แต่ขณะนั้นกลับเจอพระเอกที่กำลังขับรถเข้ามา มาโกรีบวิ่งหนีออกไปทันที เขาตะโกนคุยกับมาโกว่าเขาไม่เคยพลาดสักครั้งเดียว วิ่งไล่ตามมาโกที่ดิ้นรนหนีเอาตัวรอด พระเอกวิ่งบนหลังคาราวกับไม่ใช่มนุษย์ และเดินช้าๆตามมาโกที่เริ่มอ่อนแรง จนในที่สุดก็ถึงทางตัน เขาเล็งปืนขู่มาโก แต่กลับถูกมาโกอาศัยจังหวะที่เขาเผลอ ชกจนพระเอกล้มลง มาโกที่วิ่งหนีออกมาเจอยุนจูพอดี เธอให้เขารับขึ้นรถไป มาโกขึ้นรถหนีไปในทันที พระเอกจึงออกรถตามหาเขาทั้งคู่ มาโกที่ขึ้นรถมางงงวยไปหมดว่ายุนจูเป็นใคร แล้วพวกคนที่พาเขามาเป็นใคร ยุนจูว่ามาโกจะได้รู้แน่เมื่อเขากำลังจะตาย ฮานที่ออกตามหามาโกขับรถสวนกับยุนจู เขารีบให้คนขับเลี้ยวรถตามเธอไปทันที เขาโทรต่อว่ายุนจูที่จูจูยุนจูก็ไม่ได้ทำตามแผนที่ให้นำตัวมาโก้ไปส่ง เขาให้ลูกน้องตามตัวทั้งคู่ไป ยุนจูใช้เทคนิคในการขับรถคันเทพสะบัดคนของฮานจนหลุดออกไปทีละคัน รถเสียหลักไปก็หลายคันจนฮานสะบัดด่า พระเอกอาศัยจังหวะขับตามมาด้วย เขาขับประชิดยุนจู ยุนจูพยักหน้าเตือนพระเอกว่ามีสิบล้ออยู่ข้างหน้า ทำเอาพระเอกหักรถหลบจนหัวเกือบทิ่ม ยุนจูที่ขับรถเข้ามาจอดในป่าบ่นพึมพำว่าพระเอกหล่อตรงสเปคเธอเลย เธอบอกมาโกว่าพ่อของเขาอยู่ได้อีกแค่สองวัน พ่อเขาคือประธานมูลนิธิที่ใหญ่ที่สุดในโซล เขามีเงินมากมายล้นฟ้า เขาคงไม่ตามหามาโกถ้าเรื่องมันจบได้ดี ถ้าพ่อของมาโก้ตาย พี่ชายมาโกจะเสียมูลนิธิทั้งหมดให้น้องสาว และไม่ว่ายังไง เขาต้องยื้อชีวิตของพ่อตัวเองเพื่อแก้พินัยกรรมทั้งหมด เขาเป็นคนจิตใจโหดร้ายมาก ที่พี่ชายพาเขามาเพื่อต้องการจะเอาหัวใจของเขาไปให้พ่อ ยุนจูจอจะยิงมาโก เพราะเธอได้รับคำสั่งจากน้องสาวเขาว่าให้ฆ่ามาโกให้ตาย ก่อนที่พ่อของเธอจะได้หัวใจไป แต่พระเอกก็เข้ามาขัดจังหวะด้วยการขับรถชนรถของยุนจู ทำให้มาโกวิ่งหนีออกไปได้ แม้จะถูกยิงไล่หลัง พระเอกจัดการยุนจูจนอยู่หมัด เพราะแบบนั้นมาโกจึงหนีไปได้ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เขาวิ่งมาเจอกับฮาน พี่ชายสุดชั่วร้าย มาโกจึงถูกเขาเอาตัวไป รถแล่นเข้ามาจอดที่บ้านหลังโต ฮานกอดคอพาเขาเดินเข้าบ้าน โดยที่กายองน้องสาวยืนมองเหตุการณ์ที่ฮานพามาโกเดินเข้าไป ทั้งคู่ประจันหน้ากระแนะกระแหนกัน กายองที่อารมณ์เสียเพราะผิดแผนเดินหนีออกไป ฮานกอดคอพามาโกเดินไปด้วยกัน เพื่อที่จะพาไปหาพ่อ คุณลุงพยายามติดต่อหามาโกแต่ติดต่อไม่สำเร็จ เขาเดินมาดูแม่ของมาโกที่นอนป่วยอยู่ พระเอกขับรถออกตามหามาโก ระหว่างนั้นฮานพามาโกมาดูพ่อแก่ใกล้ตาย เขาเซลฟี่กับมาโก้อย่างอารมณ์ดี วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่ด้วยกัน มาโก้ถูกจับตัวเอาไว้ เมื่อเขาคิดจะหนีก็ถูกฉีดยาสลบและเอาตัวเขาเข้าห้องผ่าตัด ฮานสั่งให้คนของเขาเฝ้าด้านนอกเอาไว้ให้ดี เพราะการผ่าตัดใช้เวลาค่อนข้างนาน มาโกลืมตาตื่นขึ้นมา ทั้งที่หมอคิดว่าให้ยาสลบไปแล้ว เมื่อจะให้ยาสลบเพิ่มหมอก็ถูกแทงโดยพระเอกที่เดินเข้ามาในห้อง เขาจัดการทุกคนและช่วยมาโก้เอาไว้ และเหมือนนกรู้ พระเอกจัดการคนที่อยู่ข้างนอกจนไม่มีโอกาสมาถึงตัวมาโกได้ มาโกเข้ามาดูหน้าพ่อของเขา เขาจับมือมาโกเอาไว้ ทำให้มาโกโมโหว่าพ่อแบบไหนคิดจะเอาหัวใจของลูก พระเอกที่ยืนดูอยู่ว่าไม่มีเวลาแล้วให้มาโก้รีบไป ฮานที่หงุดหงิดพาพรรคพวกมายืนด่ามาโก้และพระเอกอยู่หน้าห้อง พระเอกยั่วโมโหฮานด้วยการต่อปากต่อคำกัน เมื่อประตูเปิด มาโกถูกพระเอกใช้ปืนจี้เอาไว้ จับมาโก้เป็นตัวประกัน เพื่อที่จะเอาเงินจากฮานมาไถ่ตัวมาโก้ไปจากเขา ฮานขอต่อราคาเป็นห้าล้านแต่พระเอกไม่ยอม และยืนยันราคาเดิม ทั้งคู่ยังคงต่อราคากันไปมา ขณะนั้นกายองออกมานอกห้อง เธอเล็งปืนหมายจะฆ่ามาโก พระเอกที่เห็นแบบนั้นรีบยิงสวนทันที จนเกิดการปะทะกัน ทำให้พระเอกโดนยิงที่ขา ซ้ำพ่อของฮานยังถูกลูกหลง จนลูกปืนถูกพ่อของฮานเต็มๆ แต่เขาไม่ได้ตายในทันที พระเอกจึงใช้ทั้งมาโกและพ่อฮานเป็นตัวประกัน จนฮานยอมที่จะเสียเงินสิบล้านให้กับเขา เขาได้โทรหาคนสนิทเพื่อให้โอนเงินให้กับพระเอกอย่างจำยอม แม้จะรู้สึกหงุดหงิด พระเอกได้เงินสิบล้านสำเร็จ เขายอมปล่อยตัวมาโกให้กับฮาน ฮานรีบสั่งให้คนไปดูพ่อของตัวเอง พระเอกว่ามาโกจะไม่ตายวันนี้หรอกเขาสัญญา แต่เมื่อพระเอกจะเดินออกไป ฮานก็จ่อปืนไปที่พระเอกเพราะจะฆ่าเขา พระเอกหันมาถามคิดว่าจบแล้วหรอ มีชีวิตอยู่รอดมันดีกว่าตายไม่ใช่หรอ บอกแล้วไงว่าเขาคือมืออาชีพ เขาสั่งให้มาโก้หมอบลงและจัดการกับลูกน้องของฮานทันที ฮานรีบซ่อนตัวปล่อยให้ลูกน้องต่อสู้ เขาหาจังหวะที่พระเอกเผลอหยิบปืนหมายจะยิง แต่พระเอกที่รู้ตัวจับปืนขึ้นมายิงสวนฮานกลับไป จนฮานล้มลงไปนอนกอง พระเอกจัดการลูกน้องในห้องของฮานเสียเรียบ และหันมาหาฮานต่อ ฮานทำมือเบรกให้เขาช้าก่อน เขาไม่ไหวจะรับแล้ว เขาไต่ขึ้นมานั่งบนโซฟา ชื่นชมพระเอกว่ามืออาชีพของแท้ สภาพเขาเละเทะคงจะไปส่งพระเอกไม่ไหว และสิ้นใจไปในตรงนั้น มาโกค่อยๆเดินเข้ามาดู พระเอกเดินเข้ามาหามาโกให้ช่วยเพราะเขาเจ็บแผลที่ขา มาโกค่อยๆพยุงพระเอกออกมา พระเอกให้มาโกหยุด เพราะเห็นเงาของกายอง เขาให้ปล่อยพวกเขาไป ยังไงก็ได้สมบัติไปอยู่แล้ว แต่กายองไม่เชื่อ เพราะกลัวว่ามาโกจะกลับมาอีก คำพูดอวดดีของเธอทำให้มาโกโมโห เขาปล่อยพระเอกที่เจ็บขาให้ล้มลง และเดินไปตบหน้าของกายอง กายองต่อว่าเขา มาโกว่าเขาไม่ใช่ขอทานไม่ได้อยากได้ของใคร แต่ยังไงกายองก็ไม่เชื่อเขา เธอถามพระเอกว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะกำจัดมาโกให้ พระเอกว่าทำไมลูกบ้านนี้ถึงเฮงซวยจัง เป็นคนยังไงกันเนี่ย แท้จริงแล้วพระเอกถูกยุนจูจ้างมาเพื่อจัดการมาโก พระเอกนำข้อเสนอนี้ไปบอกคุณลุงของมาโก ให้จัดการหาเด็กให้เขาสักคน คนที่แข็งแกร่ง เขามักจะพูดเสมอว่ามาโกไม่ได้มีสายเลือดที่เกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ เพราะมาโกคือคนที่พระเอกใช้แอบอ้างขึ้นมา เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ และเพื่อช่วยสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของคุณลุง แถมมาโกยังได้เงินไปรักษาแม่ที่ป่วยอีกด้วย เมื่อเล่าจบทำให้มาโกโมโหมาก พระเอกว่าเขาเข้าใจดี เขาก็มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มาโก้เคยอยู่เหมือนกัน อย่าทำตัวฟูมฟายใหญ่โตเลย รีบไปกันเถอะ เราต้องขึ้นบินแล้ว กายองว่าอีกเดี๋ยวตำรวจก็คงจะแห่มา ไปขึ้นเครื่องเถอะ และอย่ากลับมาอีกพวกคนกระจอก พระเอกเดินขากระเพกมาที่รถ เขาโยนกุญแจมาให้มาโก้ขับ เพราะขับเองไม่ไหว มาโก้ขับรถงึกงึกงักงักเพราะขับไม่ค่อยแข็ง และพาพระเอกออกไป คุณลุงได้บูรณะบ้านเด็กกำพร้าใหม่ สถานที่พระเอกที่เคยอยู่เหมือนกัน ส่วนมาโกก็มีเงินมารักษาแม่ที่ป่วย พระเอกที่หายดีแล้วมาหามาโก เขาถามว่าอยากเจอพ่ออยู่ไหม เขาจะช่วยหา และจะลดค่าตัวให้ พระเอกพูดพร้อมกับไอออกมา จนมาโกถามว่าไปหาหมอบ้างไหม พระเอกว่าเขาต้องไปหาหมอที่รู้จัก เขาแวะมาดูหน้ามาโก้เป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่มาเจออีก แต่มาโก้หัวเราะใส่เขาและเดินออกไป พระเอกเดินตามมาโก้ต่อยๆว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วจริงๆนะ พระเอกมาหาหมอเขาเล่าอาการที่เป็นให้หมอฟังว่าเขาป่วย แต่ก่อนวิดพื้นได้ออกกำลังกายได้ แต่เดี๋ยวนี้เหนื่อยง่ายมาก พระเอกเพิ่งได้รู้จักหมอว่าที่ผ่านมายาที่เขากินรักษาตัวมาตลอด นั้นเป็นเพียงแค่วิตามินทำให้เจ้าตัวขำแห้งออกมา ก่อนที่หนังจะจบลง ค่ะสำหรับใครที่ชอบเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ